สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ เป็นพระหลักร้อยนะครับ วันนี้ผมเอามาให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็องค์แรกนะครับก็จะเป็น เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จนะครับ ของหลวงปู่แผ้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พระรุ่นนี้ราคาหน้าวัดปัจจุบันนะครับ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาก็ค่อนข้างถูกเลยนะครับ เป็น เป็นพระหลักร้อยนะครับ ได้พุทธคุณเหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือว่าต้องการประหยัดนะครับ ก็สามารถเช่าที่หน้าวัดได้นะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นยันสวนเซยิตแปดรอบนะครับ หลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐมนะครับ พระองค์นี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่เต็มองค์นะครับ อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ องค์นี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วัดรางหมันนะครับ บริเวณด้านบน บริเวณตรงกลางองค์พระก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ ด้านล่างก็จะระบุว่าอายุครบแปดรอบจังหวัดนครปฐมนะครับ พระองค์นี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับรุ่นต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าเหรียญพุทโธนะครับ เป็นเหรียญลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ขนาดประมาณเหรียญห้านะครับ เหรียญองค์นี้นะ ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่าพุทโธนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับใบหน้าหลวงพ่อดูแบบ คมชัดมากนะครับมีรอยหยักรอยย่นนะครับแววตากลมจมูก เส้นเกศานะครับหน้าผาก ริมฝีปากนะครับ มีพุทธศิลป์ที่ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ อันนี้ผมก็เอาไปเลี่ยมเป็น กรอบ กันน้ำมาแล้วนะครับ เก็บผิวเรียบร้อย ก็เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคาหน้าวัดที่ผมเช่ามาก็ ราคาสองร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ราคาถูกมากนะครับเอาไว้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ รุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็น เหรียญรุ่นนี้เป็นตามที่เรียกกันก็เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ เซยิตอายุยืนนะครับ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รุ่นพุทโธก็มีกล่องนะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาส่องดูเหรียญเม็ดแตงนะครับ เซยิตอายุยืนนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่าอายุครบแปดรอบนะครับแล้วก็ ตรงกลางก็เป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ วัดรางหมัน จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ผมเช่ามาในราคาสองร้อยบาทนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่า จะเป็น เด็กๆนะครับ ก็ เล็กๆสวยดีนะครับ ก็สามารถเอาไปเลี่ยม แล้วก็ ขึ้นคอได้เลยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็น เป็นพระนาคปลกนะครับใบมะขามนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือ ปลก แปดรอบนะครับ เหรียญก็มีขนาดที่เล็กเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญเม็ดแตงนะ ส่องดูนะครับ นาคปลกใบมะขามรุ่นนี้นะครับก็ ราคาผมเช่าหน้าวัดก็ราคาสามร้อยบาทนะครับ ราคาสามร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นราคาที่ ค่อนข้าง ถูกนะครับแล้วก็ได้ พุทธคุณ ที่เหมือนกับรุ่นแพงๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ ค่อนข้างที่จะมีงบ จำกัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ